ปล่อยกันนะให้อากาศหายใจก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะปล่อยปลากันนะคะ ซื้อลูกปลามาทั้งหมด6ถุงนะคะ เป็นปลานิล2ถุงนะคะ ถุงละ100นะคะเขาขาย แล้วก็เป็นปลาใน2ถุง ปลาในคือสีส้มๆนะคะ แล้วก็ปลายี่สกอีก2ถุงนะคะ เป็นปลากินพืชทั้งหมดเลยนะคะ แล้วตอนนี้คุณพ่อบ้านกำลังจะปล่อยลงในสระ นะคะ ที่เราเปิดน้ำ ขังไว้ ได้หลายวันแล้วนะคะ
ลงไปแล้วเริ่มลงแล้ว
เริ่มลงแล้วหนูแพรเริ่มลงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกปลาตัวเล็กอ่ะ ดูชิดูชิ
ตัวนี้สีสวย
ตัวนี้ปลาในตัวนี้ปลาในสีส้มเลย
หนูขอให้มันมาได้ไหม
ปล่อยดิ
ค่ะ
ปล่อยดิเนี่ยปล่อยเลย
เอาเลยลูกเอาเลย โอเคโอ้ย ค่อยๆหมุนมาค่ะค่อยๆหมุนก้นมันมาได้ค่ะได้
หนูจับได้ไหม
ออกไปยังคะ
ยังเลย
ค่อยๆเทโอมันยังไม่กล้าออกมาใช่ไหม
หนูขอเท
ยังกลัวๆอยู่เนาะ โน่นบางตัวโดดดิ้งๆลงไปแล้วค่ะ
ได้แล้ว
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้บางตัวลงแล้ว
ทำไมตรงนี้มันไม่มาสักทีอ่ะ
<laughs> มันยังใหม่น้ำใหม่ค่ะมันเจอน้ำใหม่มันก็ยังตกใจโอ้นี่ปลายี่สกนี่ปลายี่สกเดี๋ยวดูปลายี่สก
หนูขอลง
ไปแล้วตัวยาวๆนะ ยี่สกไปแล้วเป็นฝูงเลย
หนูขอล้อเหมือนปลาได้ไหมอ่ะ
ค่ะโอ้นี่นี่นี่ของเราแพ้ก็ออกดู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 ไปแล้วไปแล้วน่ารักจัง สีส้มเนาะสวยเนาะ ฝั่งนี้ปลาอะไรเอ่ย
หาทางเปิด
อันนี้ก็ยี่สกนะคะ โอ้ไปเป็นฝูงเลย นี่ไปเป็นฝูงเลยนะ หนูต้องจับก้นมันนะคะจับก้นพลาสติกแล้วก็ค่อยๆเทออกไปหมุนหมุนหมุนมา หมุนหมุนให้ปากถุงมันไปทางน้ำนะคะ เริ่มออกแล้วค่ะน้องแพร เริ่มไปแล้วไปแล้ว
ขอจับมันได้ไหม
ตัวเล็กน่ารักใช่ ค่อยๆเทออกลูกเทออกค่ะยกก้นถุงขึ้นให้มันไหลออกไป นั่นแหละยกก้นถุงขึ้น โอ้นั่นปลานิลนะคะป้าปล่อยปลานิลอยู่ตอนนี้ น้องแพรก็ปล่อยปลาในเนาะ โอ้โหวิ่งออกไปแล้วนะคะตอนนี้ เยอะเลยนะคะฝั่งโน้นเขาปล่อยปลานิลกัน ของเราปล่อยปลาใน โอ
โอเค
้
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วอันนี้ปลานิลนะอันนี้ปลานิล ตัวลายๆนี่ปลานิลนะน้องแพร
ขอปล่อยปลานี้ได้
<laughs>
นั่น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 
ไหมปลา
นั่นนะ
นั่นนั่นอีกถุงนะ
ตัวเล็กน่ารัก
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเช็คต้องเช็คถุงก่อนเพราะมันยังติด
โอ้
โอเค
ค้างไหม
เอาก้นมันมาค่ะหันก้นนั่นเทได้เลยนี่น้องแพร ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ปล่อยแล้วปล่อยแล้วนะไปแล้วนะ ไหลออกไปแล้วไหลออกไป
นี่มา ไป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  ไป ไป
ต้องยกฝั่งนี้ต้องยกฝั่งนี้ให้ก้นมันสูงขึ้น
ถุงนี้ถุงอะไร
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ขอจับสักตัวได้ไหม
<laughs> ตัวเล็กๆนะคะ ไปแล้ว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 โน่นอีกถุงหนึ่ง อันปลานิลใช่ไหม ปลานิลปลานิลไปอีกถุงละ
โอเคไป
มันกัดนิ้วหนู
<laughs> มันจิกนิ้วเหรอ
เฮ้ย
ไปถ่ายอ่ะ
โอ้อันนั้นโน่นโน่นไปนี่ไปแล้ว
ไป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 
ว้าวว้าวว้าว
จับได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไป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 จนเติบโต
โอ้ไปสู่ไปสู่ ตัวไวๆนะ
อย่าให้นกกระยางกินเถอะนะ
<laughs> ต้องลุ้นเอาน่ารัก
เช็คปลาในถุงด้วยบางทีมันติดตกค้างอยู่
นี่ค่ะ นี่คือปลา
โอ้
ปลาอะไร
ปลาในค่ะ
ปลาใน
ปลาในเนาะ
นี่
เช็คปลาในถุงด้วยถุง
ปลาใน
มัน
ฮะ
ตกค้างอยู่
มันน่ารักอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วหมดหรือยังคะเช็คให้ดูให้ดีนะ
ยัง
เอาออกให้หมดเอาออกให้หมด
เฮ้ยเหลืออีกตัวนึง
ไปแล
เฮ้ย
้
ตั้งไว้เดี๋ยวป่าจัดการเอง
ว โน่นไปแล้วนะคะเป็นฝูงเลยเป็นฝูงเลย
เหลืออีกตัวนึงอ๋อนี่ไงนี่ไง
ไหน
นะคะ
เดี๋ยวอย่าจับปล่อยมันปล่อยนี่ปล่อย
ว่ายเป็นฝูงเลย
ไปสิตั้งชื่ออะไรฟิซซี่ ฟิซซี่
จับไม่ได้หรอกหลายตัว
ว้าว
จำได้สิ
ไปเป็นฝูงเลยนะคะตอนนี้
มันต้องมาขออาหารเธอ ฟิซซี่ไปไหนแล้ว
นี่หายไปแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่เหรอคะ
ค่ะวิ่งไปเป็นฝูงเลยตอนนี้ โน
นี่คือน้ำใหญ่
่น ค่ะ ไปสู่น้ำลึกแล้ว ฝั่งนี้ชนะแล้วลึกโอ้เต็มเลย
นั่นไงเห็นแล้ว
โอ้โหวิ่งเป็นฝูงเลย ไปสู่น้ำใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
แต่หนูไม่เห็น
อู้นี่ไงมาเป็นฝูงใหญ่เลยค่ะ ดูดู เป็นฝูงใหญ่เลยดูดู นู่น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  ไปไหนแล้วไปแล้วเหรอ โอเค โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายความคืบหน้าให้ดูเนาะว่ามันโตขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วย
เร็วๆได้ไหมเนี่ยอยากไปมา
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องแพรมาล้างมือ